หากอัศวินมีดาบ นักเล่นเกมก็ต้องมีจอย ดาบดีย่อมมีชัยไปกว่าครึ่ง คลิปนี้ผมก็มีจอยดีๆมาแนะนำ นั่นก็คือจอย 8BitDo Ultimate Wireless Controller ดียังไง มาดูรีวิวกัน ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาหลัก ผมก็ขอขอบคุณทางร้าน Keep On Gadget ไว้ด้วยนะครับ ที่ให้การสนับสนุนช่องของเราเสมอมา ใครที่มองหาเครื่องเกมเรโทรอยู่ ก็ขอเชียร์ให้ไปอุดหนุนร้านนี้ด้วยนะครับ อันนี้ไม่ได้เชียร์เพราะว่าเขาเป็นสปอนเซอร์เพียงอย่างเดียวนะ แต่เพราะว่าซื้อเครื่องเกมจากร้านนี้เขารับประกันตัวเครื่องให้ด้วยนะ แถมมีบริการหลังการขายที่ดีมากๆ เพื่อนๆที่เคยซื้อของจากร้านนี้ก็น่าจะรู้กันดี ใครจะสั่งซื้อก็สามารถกดลิงก์ที่อยู่ในช่อง description ได้เลย ก่อนจะไปแกะกล่องมาดูสเปคของจอยรุ่นนี้กันก่อนสักเล็กน้อย จอยรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้เป็น Universal Controller นะครับ สามารถเชื่อมต่อเพื่อใช้งานกับอุปกรณ์ได้หลากหลายแพลตฟอร์มมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Nintendo Switch คอมพิวเตอร์ทั้ง Windows และ Mac OS Steam OS รวมไปถึงเครื่อง Retro Handheld ต่างๆ จอยรุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อได้หมดเลยนะครับ ที่เชื่อมต่อไม่ได้น่าจะมีแค่เครื่อง PlayStation เท่านั้น ในการเชื่อมต่อรองรับทั้ง Wi-Fi 2.4 GHz Bluetooth แล้วก็ต่อผ่านสาย USB นะครับ โหมดการทำงานของจอยรุ่นนี้รองรับทั้ง X Input แล้วก็ D Input ตัวจอยสติ๊กหรือคันโยกก็ใช้แบบ Hall Effect นะครับ ตัดปัญหากวนใจเรื่องอาการจอย drift ไปได้เลย และที่ผมชอบเป็นพิเศษ คือจอยรุ่นนี้มาพร้อมกับ Charging Dock เลยนะครับ เล่นเสร็จก็วางชาร์จไว้ได้เลยสะดวกมากๆ จอยรุ่นนี้ไม่ต้องใส่ถ่านนะครับ มีแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนในตัว ความจุ 400 มิลลิแอมป์ใช้แบตเตอรี่เต็ม 1 รอบ สามารถใช้งานได้สูงสุดต่อเนื่องถึง 15 ชั่วโมง น้ำหนักของจอยก็ค่อนข้างเบานะครับ อยู่ที่ 236 กรัมเท่านั้น การตั้งค่าก็ง่าย มีซอฟต์แวร์สำหรับปรับค่าให้ใช้งาน เราไปแกะกล่องกันต่อเลยดีกว่า มาแกะกล่องกันเลยนะครับ จอยรุ่นนี้จะมีให้เลือกอยู่4สีนะ มีสีม่วง ชมพู ขาว และดำ ตัวที่ผมได้มาจะเป็นสีม่วงนะครับ สีกล่องและจอยจะเป็นสีเดียวกันนะ แพ็กเกจก็ดูสวยงามดี ก็สไลด์เปิดกล่องออกมาแบบนี้ ยกฝาขึ้นมาก็จะเจอกับจอยและ dock แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวดีไซน์ของจอยมาว่ากันทีหลัง มาดูอุปกรณ์ในกล่องกันก่อน จอยรุ่นนี้เขาจะมาพร้อมกับ dock เลยนะครับ เป็นแท่นชาร์จ ในกล่องให้อะไรมาบ้าง อันนี้ก็จะเป็นรหัสสินค้า อันนี้จะเป็นคู่มือแนะนำการใช้งาน แล้วก็มีสายชาร์จนะครับ USB C to A ในกล่องก็จะมีเท่านี้แหละ มาดูดีไซน์ของจอยรุ่นนี้กัน รูปทรงและการวาง layout ปุ่มจะเหมือนกับจอย Xbox นะครับ จริงๆ จอย Xbox กับจอย Pro Controller ของ Switch ก็มีดีไซน์ที่คล้ายคลึงกันมาก จุดที่แตกต่างก็คือการวางปุ่มนะครับ ถ้าเป็นจอย Pro ของ Switch ตรงนี้มันจะสลับกันนะครับ X Y กับ AB แต่นอกนั้นก็เหมือนกันหมด ซึ่งจอยรุ่นนี้ก็สามารถใช้งานกับ Switch ได้นะครับ ซึ่งตัวปุ่มจะมีซอฟต์แวร์ให้ตั้งค่าได้นะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราไปว่ากันทีหลัง รูปทรงและสัมผัสในการถือ ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนจอย Xbox มากเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองหยิบจอย Xbox มาเปรียบเทียบให้ดูนะ นี่ ด้านล่างจะเป็นจอย Xbox จะเห็นว่า layout ปุ่มและตำแหน่งเนี่ยเหมือนกันเด๊ะเลย ด้านหลังนะครับ ขนาดก็ใกล้เคียงกันนะ แต่จุดที่แตกต่างคือปุ่ม L1 L2 นะครับ R1 R2 จะดีไซน์มาคนละแบบ อนาล็อกตรงนี้จะเป็นแบบ Hall Effect ก็คือใช้คลื่นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าในการจับความเคลื่อนไหว มันตัดปัญหาเรื่องอาการจอย drift ไปได้เลยนะครับ สัมผัสของปุ่มกดก็ทำมาค่อนข้างดีนะครับ นุ่มและกดง่าย ปุ่มด้านบนนะครับ ตรงนี้เป็นช่องเสียบ USB-C สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ ด้านล่างก็โล่งๆไม่มีอะไร ส่วนทางด้านหลังจะมีปุ่มพิเศษ P1 และ P2 เพิ่มขึ้นมา เราสามารถตั้งค่าพิเศษเพิ่มได้ เช่นอาจจะตั้งเป็น Macro นะครับ ส่วน D กับ X ตรงนี้ใช้สลับระหว่างโหมด D input กับ X input ตัวจอยจะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดู dock กันต่อเลย อันนี้จะเป็น dock นะครับ ที่เขาให้มาพร้อมกับจอยเลย สำหรับ dock นะครับ เวลาวางไอ้ตรงนี้จะอยู่ด้านหน้านะครับไอ้โลโก้ 8BitDo เนี่ยมันจะอยู่แบบนี้ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบ USB-C นะครับ ด้านล่างตรงนี้เปิดฝาออกมาได้ ก็จะมี dongle ซ่อนอยู่ด้านล่างนี้ อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่แรกนะครับ จอยรุ่นนี้รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Wi-Fi Bluetooth แล้วก็เสียบสาย USB ในกรณีที่เราจะเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi เราก็จะใช้ dongle ตัวนี้นะ นี่ dongle น่ารักดีครับ ดีไซน์เหมือนก้อนอิฐในเกม Mario เลย เวลาใช้เสร็จก็เก็บไว้ด้านล่างนี้ ก่อนที่เราจะไปทดลองใช้งานจอยรุ่นนี้ ผมคิดว่าเราไปดูซอฟต์แวร์ที่เขาให้มาก่อนดีกว่าเผื่อคนเข้าใจผิด เราสามารถเชื่อมต่อใช้งานได้ทันทีนะครับ ไม่ต้องมีซอฟต์แวร์ก็ได้ แต่ซอฟต์แวร์ก็จะมีประโยชน์ในด้านอื่นๆนะครับ เช่นการปรับแต่งปุ่ม อัปเดตเฟิร์มแวร์อะไรอย่างเงี้ยทำให้ซอฟต์แวร์ก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของจอย 8BitDo นะครับ ผมก็เลยอยากแนะนำตัวซอฟต์แวร์ด้วย เป็นยังไงไปดูกัน จอยของ 8BitDo จะมีซอฟต์แวร์สำหรับปรับแต่งค่ามาให้นะครับ ชื่อว่า 8BitDo Ultimate Software ก็มีให้ใช้งานทั้งบน PC แล้วก็สมาร์ทโฟนนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะสาธิตการใช้งานบนเครื่อง PC นะครับ หน้าตาซอฟต์แวร์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆ ขั้นแรกก็ให้เราเชื่อมต่อจอยกับคอมพิวเตอร์ผ่านสาย USB นะครับ นี่พอเสียบสายแล้ว มันก็จะขึ้นแบบนี้ ขั้นแรกมันก็จะถามว่าจะใช้งานจอยตัวนี้กับ Windows หรือ Android เราใช้อันไหนก็เลือกอันนั้นนะครับ ในคลิปนี้ผมจะทำใน Windows แต่การใช้งานกับ Android ก็เหมือนกันนะครับ หน้าตาเมนูเหมือนกันหมดทุกประการ ก็คลิกเข้ามา ก็จะเจอกับหน้าต่างแบบนี้นะครับ Mapping จะเป็นการตั้งค่าปุ่ม อย่างเช่นปุ่ม LT ถ้าเราอยากสลับเนี่ยก็เลือกปรับได้เลย ตรงนี้ที่เราน่าจะได้ใช้งานบ่อยๆ ก็จะมีแค่ตรง XAYB นะครับ เพราะว่าจอยของ Xbox กับ Nintendo Switch เนี่ยปุ่มตรงนี้มันจะสลับกัน เราก็สามารถมาตั้งค่าสลับตรงนี้ได้เลย แล้วก็ปุ่ม P1 P2 นะครับ ที่อยู่ด้านหลังของตัวจอย เช่นกดแล้วเปิดเทอร์โบหรือตั้งค่าให้เป็นปุ่มอื่น แล้วแต่ที่เราชอบได้เลยนะครับ ในส่วนของ stick จะเป็นการปรับค่า dead zone ระยะการทำงานของมันนะครับ อย่างนี้คือเปิดเต็มมันก็จะไปได้สุด แต่ให้เราแบบอยากให้มันขยับทีละน้อยก็ลองเลื่อนดูนะครับ ระยะทำงานของมันก็จะสั้นลง มันจะมี active area กับ inactive area อยู่ แต่นี้ผมเปิดเต็มนะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่า invert ได้ สลับตำแหน่งได้ สลับ D-pad กับ left stick ก็ได้เหมือนกัน ตรง trigger ก็เช่นกันนะครับ trigger ก็คือปุ่ม L2 R2 หรือว่า LBRB นะครับ อันนี้คือเปิดเต็มสุดใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราลองลดระยะดู เนี่ยถ้าเรากดไม่ลึกนะครับ อยู่ในระยะเนี้ยก็คือปุ่มจะไม่ทำงาน ต้องเลื่อนมาจนสุดก่อน ถามว่าฟังก์ชันนี้มีประโยชน์อะไร คือนิ้วแต่ละคนจะออกแรงกดไม่เหมือนกันนะครับ บางคนชอบนิ้วลั่น ก็ลองมาเพิ่มระยะตรงนี้ดู เวลากดเบาๆนิดหน่อยมันจะได้ไม่ติดนะครับ ส่วนผมเปิดเต็ม อันนี้ก็เป็นการปรับอัตราการสั่นนะครับ ปรับได้แยกซ้ายขวาเลย สุดท้ายจะเป็น Macro นะครับ สำหรับ Macro นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จักมันเป็นการบันทึกการกดปุ่มล่วงหน้าเอาไว้ หรือตั้งค่าให้มันกดปุ่มอะไรก็ได้ คือคนที่เคยใช้อยู่แล้วคงไม่งงหรอก แต่ถ้าคุณไม่เคยใช้ก็อาจจะงงๆเนาะ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูแล้วกัน สมมุติเล่นเกม Street Fighter ใช่ไหมครับ แล้วต้องการกดท่า LAG สังหาร มันก็จะต้องกดต่อยเบาต่อยเบาเดินหน้าเตะเบาต่อยหนัก ทีแค่เรารู้สึกว่าเรากด combo ไม่แม่น หรือขี้เกียจกด เราก็มาบันทึก Macro เอาไว้ได้เลยครับ ก็กดตรงนี้ แล้วก็เลือกว่าจะให้บันทึก Macro ไปที่ปุ่มไหน ซึ่งผมเลือกปุ่ม P2 นะครับ ก็คือปุ่มตรงนี้ ก็จะเป็นต่อยเบา จะเป็นปุ่ม X add เข้ามาอย่างนี้ ต่อยเบา2ครั้งก็ add ต่อยเบาต่อยเบา แล้วก็เดินหน้า แล้วก็เตะ ต่อยหนัก แบบนี้ เนี่ยพอตั้งค่าแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็กดซินเท่านี้เวลาเรากดปุ่ม P2 เนี่ย มันก็จะกด combo นี้ให้เราอัตโนมัติเลย เรากด P2 ครั้งเดียว มันก็จะออกคำสั่งให้ตามนี้เลย อันนี้แหละครับที่เขาเรียกว่า Macro เดี๋ยวลองเข้าของ Android ให้ดูนะครับ สำหรับ Android เวลาจะใช้งาน ต้องปรับสวิตช์ด้านหลังเป็น D input ด้วยนะครับ เนี่ยเข้ามาก็เหมือนกัน มีการตั้งค่าเหมือนกันหมดทุกประการนะครับ ทั้งนี้ผมมีข้อสังเกตนิดนึงนะครับ แอป 8BitDo Ultimate Controller ที่อยู่บน iPad OS เวอร์ชัน 17.5.1 เชื่อมต่อใช้งานจอยได้นะครับ แต่ว่าตัวแอปไม่ detect จอยนะทำให้เราไม่สามารถปรับแต่งค่าผ่านแอปบน iPad ได้ ซึ่งตัวแอปพลิเคชันบน Android ก็พบปัญหานี้เหมือนกันนะครับ เชื่อมต่อใช้งานได้แต่ว่าตัวแอปไม่ detect จอยนะครับทำให้เราไม่สามารถปรับแต่งค่าผ่านแอปพลิเคชันได้เลย ดังนั้นถ้าต้องการปรับแต่งปุ่มตั้งค่า Macro อะไรพวกนี้ ก็ต้องทำบน PC เท่านั้นนะครับ ก็มาทดสอบปุ่มกดกันนะครับ อันนี้ ผมจะลองใน iPad นะ ก็เปิด Bluetooth แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ชื่อว่า 8BitDo Ultimate Wireless อันนี้ Connect แล้ว ในการทดสอบปุ่มผมก็จะใช้ Contra Test เหมือนเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าความแม่นยำในการควบคุมทิศทางเป็นยังไง ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ค่อนข้างแม่นยำในการเปลี่ยนจากเฉียงลงด้านหลังมาเฉียงลงด้านหน้า บางครั้งจะมีแอนิเมชันตัวละครนอนลงไปแวบหนึ่งนะครับ แต่นี้น่าจะเป็นที่ความเร็วในการกดเพราะว่า ไม่ได้เป็นตลอดนะครับ ถ้ากดเร็วพอมันก็จะไม่ลงนะครับ ลองเล่นสักด่านหนึ่งแล้วกัน ก็อย่างที่เห็นนะครับ เล่นจนจบด่านก็ไม่มีปัญหาในการควบคุมทิศทางในการยิงแต่อย่างใด เดี๋ยวต่อไปไปทดสอบการกดพวกฮาโดเคนโชริวเคนกัน เดี๋ยวมาลองกดพวกฮาโดเคนกับโชริวเคนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากฮาโดเคนก่อนนะ ต่อไปเป็นโชริวเคนนะครับ ก็กดได้ไม่มีปัญหา ลองกดแม้ตายกันบ้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของปุ่ม Macro ที่ผมได้บันทึกค่าเอาไว้นะครับ ก็สามารถใช้งานบนสมาร์ทโฟนได้เช่นกัน จอย 8BitDo Ultimate สามารถเชื่อมต่อเพื่อใช้งานกับแพลตฟอร์มอะไรได้บ้าง มาดูกันครับ แพลตฟอร์มแรกก็คือ Windows นะครับ แค่เสียบสายระบบก็จะมองเห็นทันที โดยระบบจะมองเห็นเป็นจอย Xbox 360 นะครับ เดี๋ยวผมลองเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ด้วย dongle ที่มันให้มาดู เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi dongle Windows ก็มองเห็นเป็นจอ Xbox 360 เช่นกันนะครับ เดี๋ยวขอลองเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth ดูบ้าง อันนี้ผมก็แอบงงนิดนึง เพราะว่าถ้าเชื่อมต่อผ่านสาย USB หรือว่าตัว Wi-Fi dongle มันมองเห็นเป็นจอ Xbox 360 ใช่ไหมครับ แต่พอเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth ก็จะมองเห็นเป็น 8BitDo Ultimate Wireless แบบนี้นะครับ แต่ไม่ว่าจะวิธีไหนก็ใช้งานได้เหมือนกัน เชื่อมต่อกับ iPad บ้างนะครับ ก็เจอเป็น 8BitDo Ultimate Wireless เหมือนกัน นี่เล่นได้ จริงๆเมื่อกี้ก็เล่นให้ดูตอนทดสอบปุ่มไปแล้วแหละ ลองต่อกับ iPhone บ้างนะครับ นี่ก็มองเห็นแล้วเป็น 8BitDo Ultimate Wireless เหมือนกับ iPad นี่นะครับ เชื่อมต่อได้ เล่นได้ไม่มีปัญหา ต่อมามาดู Android นะครับ นี่ขึ้นมาแล้วไวมาก ก็เป็น 8BitDo Ultimate Wireless เหมือนกัน แพ้แล้วใช้งานได้ อันนี้ลองใช้งานกับ Nintendo Switch นะครับ เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi dongle นะ ก็สามารถใช้งานได้ นี่กด LR มาเลย โดย Nintendo Switch จะมองเห็นจอยรุ่นนี้เป็น Pro Controller นะครับ อย่างไรก็ตามจอยรุ่นนี้ไม่มีไจโรนะครับ เวลาใช้งานกับ Nintendo Switch ก็เลยจะไม่รองรับการเล็งแบบ motion นะ ก็ต้องใช้อนาล็อกขวาแทน เนี่ยมันจะไม่ไปนะครับ ต่อมาทดสอบเชื่อมต่อกับเครื่องเกมเรโทรนะครับ อันนี้ผมทดลองกับ RG35XXSP นะ ลง Custom Firmware Nuri เอาไว้ มาดูกันว่าจะใช้งานได้หรือเปล่า ปึ๊บ แล้วก็ Pair a Bluetooth Device Manual เดี๋ยวผมเปิดโหมด Pairing ที่จอยก่อน มาดูตรงนี้นะครับ นี่ขึ้นมาแล้ว 8BitDo Ultimate Wireless จะเชื่อมต่อได้ไหม เหมือนจะเชื่อมต่อแล้วเลย เดี๋ยวลองเซตค่าปุ่มก่อนนะครับ นี่นะครับก็เข้ามาเซตค่าปุ่มได้แล้ว จอมันเล็กไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะ ปุ่มล่าง X ขวาขึ้นปึ๊บ Start Select ขึ้น ลง ซ้าย ขวา L R เดี๋ยวนะ Left Analog Up ขึ้น ซ้าย ขึ้น ซ้าย Trigger Left Analog Press ปึ๊บ ปึ๊บ Hotkey ปึ๊บ โอเค คิดว่าน่าจะใช้งานได้แล้วนะ นี่นะครับ ตั้งอย่างนี้แล้วกัน ใช้งานได้แล้ว ลองเข้าดู ก็ใช้งานได้นะครับ ใครที่มองหาจอยสำหรับเครื่องเกมเรโทรอยู่ รุ่นนี้ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียว เนี่ย เล่นได้เลย ตั้งค่าปุ่มก่อนใช้งานเล็กน้อย และอนาล็อกก็ใช้ได้ด้วยนะ เนี่ย D-pad ได้ อนาล็อกได้ ก็ประมาณนี้ หลังจากที่ผมได้ลองใช้งานจอย 8BitDo Ultimate มาเกือบอาทิตย์นะครับ ส่วนตัวก็ค่อนข้างชอบจอยตัวนี้เลยแหละ เพราะว่าการใช้งานมันค่อนข้างสะดวก เวลาเล่นเกมเสร็จก็แค่เอากลับไปวางไว้ที่ dock เพื่อชาร์จแบตเตอรี่ วันรุ่งขึ้นมาก็หยิบมาเล่นต่อได้เลย ตัวปุ่มกดก็ทำมาค่อนข้างดี นุ่มและมีความแม่นยำ และการที่ตัว Analog ใช้ Hall Effect ก็ช่วยให้ผมไม่ต้องกังวลเรื่องจอย drift ในระยะยาว ส่วนข้อเสียของจอยรุ่นนี้ จริงๆก็ไม่เชิงข้อเสียหรอก คือตัวจอย 8BitDo Ultimate มันรองรับการใช้งานร่วมกับหลายแพลตฟอร์มใช่ไหมครับ หนึ่งในนั้นก็จะมี Nintendo Switch ด้วย แต่ว่าจอยรุ่นนี้ไม่ได้ใส่เซ็นเซอร์ gyro มาให้ ทำให้ไม่สามารถจับความเคลื่อนไหวได้ ส่วนตัวผมไม่ได้มีปัญหา เพราะว่าผมไม่ถนัดการควบคุมด้วย gyro เท่าไหร่ตั้งแต่แรก แต่ผมคิดว่าบางคนอาจจะชอบใช้นะครับ ดังนั้นถ้ามันมีใส่มาให้ด้วย ก็น่าจะ perfect กว่านี้ สำหรับคนที่สนใจจอยตัวนี้อยู่นะครับ ค่าตัวของมันก็ไม่แพง ประมาณ 1,700 กว่าบาท ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้ สามารถช่วยสนับสนุนช่องของผม ด้วยการสั่งซื้อผ่านลิงก์ที่ผมใส่ไว้ให้ในช่อง description เลยนะครับ ก็เป็นร้านที่เขาช่วยสนับสนุนช่องของผมนี่แหละ ใครที่มองหาจอยเกมดีๆ สามารถใช้งานได้กับหลายแพลตฟอร์มอยู่แล้วก็หวังว่าจะชอบจอยตัวนี้นะครับ คลิปนี้ไปละ สวัสดี